คันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับที่ <coughs> เข้ามาทำ แล้วทิ้งรถไว้ให้ทำนะครับ <coughs> อันนี้เสร็จแล้ว เครื่อง 4G92 นะครับ 4G92 อาการที่มา เร่งไม่ขึ้น <coughs> เดินเบาไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีเครื่องสะดุดเร่งอืดก็ไล่ทำหมดแล้วนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับผมทำให้ลูกค้าไป ก็จะมี คอยแยกเห็นไหมครับคอยแยก <coughs> ใส่หัวเทียน นะครับ แล้วก็มี Air 4 เดินเบาไม่ได้ Air 4 แล้วก็มีอาการเครื่องสะดุดแล้วก็คอยแยกจัดคอยแยกให้ลูกค้าไป นะครับแล้วก็เดินเบา ตัวนี้ก็ใช้แวคคัมคุมเลยนะครับแวคคัมคุมอากาศไปเลย แอร์เกียร์นะครับ2ตัวกับ สำหรับ 4G92 Air 4 ตอนเช้าไม่ต้องกลัวครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ หัวฉีดก็แก้ไขให้นะครับหัวฉีดก็มีปัญหา นะครับ คันนี้ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กเป็นปั๊มติ๊ก J เปลี่ยนปั๊มติ๊กเป็นปั๊มติ๊ก J นะครับ หลักๆก็มีแค่นี้ที่เหลือก็ ลอง test ไล่ระบบ 4G92 Air 4 มาดูอาการ ต่อเนื่องกันนะครับน้ำเข้า ลองกระจก ดูครับแฉะหมดเลย น้องหมดแล้วครับตากแดดตากฝนไว้อยู่2วันนะครับดู กระจก ดูที่ผมดันกระจกขึ้นนะครับ เนี่ย ดูนะครับ กระจกแผ่นกระจกตรงเนี้ย น้ำเข้าต้องยกกระจกขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงกาวกระจกใหม่ ดูผมดันกระจกขึ้นเลยนะครับ อาการต่อเนื่องของลูกค้าไม่รู้ว่ารู้เปล่าผมก็ยังไม่ได้แจ้งนะครับ คันนี้ถ้าทำอีกก็น่าจะ ไล่อีกนะครับช่วงล่าง จะมีถ้าจะทำต่ออีกก็จะมียางแท่นเครื่องอีกนะครับคันนี้ ได้ไปลอง test ลองขับดูละยางแท่นเครื่อง4ตัวสั่น สถาน แล้วก็ 4G92 นะครับประเก็นฝาสูบ ตรงนี้นะครับที่เคย อัดคลิปวิดีโอไว้อยู่คันหนึ่งนะครับ ฝาสูบ <coughs> ประเก็นฝาสูบรั่วนะครับน้ำมันเครื่องซึมเข้าออกแถวนี้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องซึม ต้องเปลี่ยนฝาสูบเท่านั้นนะครับที่จะหายซึม <coughs> อันนี้สตาร์ตตอนเช้านะครับ อากาศ เย็นๆเลย อากาศเย็นเลย7 โมงเช้า ดูผมสตาร์ตตอนเช้าเนาะว่ารอบมันอยู่เท่าไหร่รอบสวิงไหมอาการที่รถลูกค้ามา จะมีรอบสวิงขึ้นมาด้วยนะครับลูกค้าที่ลูกค้าแจ้งมา <coughs> มีรอบสวิงด้วยลองดูนี้ว่ามันสวิงไหม <coughs> ดูนะว่ามันสวิงไหม รอบก็เดินได้นิ่งนะครับ รอบเดินนิ่งนะสตาร์ทอยู่ดูอุณหภูมิข้างล่างดู ยังขึ้นสุดอยู่เลย อุณหภูมิเนี้ยเห็นไหม ล่างสุดเลย ฝนก็ตกนะครับ7 โมงเช้า เช้าของวันเสาร์นะครับ ดู ดูรอบก็นิ่งนะ เดี๋ยวร้อนๆเดี๋ยวเขาก็ตกลงมาเหลือประมาณ1,000นะครับผมจะตั้งไว้ 1,000 นะครับไม่เกินนี้ครับ แล้วก็ไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ตอนเช้าตอน7 โมงเช้าเลยนะครับก่อนจะไปทำงาน ดูตรงนี้อีกทีนึง ดูครับ แฉะหมดเลยนะครับ น้ำเข้า กระจก น้ำเข้ากระจกให้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปแก้นะ คันนี้บอกได้เลยนะครับยางแท่นเครื่อง4ตัวไปหมดแล้วครับสถานแล้วก็ช่วงล่าง สายเป็นงูเลยครับ <coughs> ผมก็ ถ้าไม่ได้ลองเทสลองขับตอนเช้า รอบเป็นยังไงมีสวิงไหมมีสะดุดตึกตักตึกตักอะไรไหมตอนเครื่องเย็น หลังจากที่เครื่องเย็นแล้วไปลองขับว่าตอนร้อนอัตราการเร่งเป็นไงมีสะดุดไหมคลิกดงคลิกดาวอะไรเงี้ย ผมต้องลองครับรถแต่ละคันนี่อาการมันมาไม่เหมือนกันแล้วครับ อาการมาเอามาไม่เหมือนกันอันนี้ก็จบละรอบนิ่งละเนี่ยรอบเขาคล้ายๆไตตกลงมาเหลือ1,000เปิดแอร์ เข้าเกียร์ดูเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลย ปิด เข้าเกียร์เกียร์ดีตำแหน่งเกียร์ดี หลอดขาดนะครับเนี่ยครับ เหลือ900เปิดแอร์ ก็เหลืออยู่ประมาณ900แต่สั่นนะครับสั่นสะท้านมากเลยต้องไปเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเอา ปิดแอร์เข้าเกียร์เนี่ยรอบอยู่ประมาณ900เลยนะครับ รอบก็ได้ประมาณนี้เลย เปิดแอร์ อ่ะมันก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ จะให้นิ่งกว่านี้ก็นู่นแล้วครับ ต้องซื้อรถป้ายแดงแล้ว อันนี้คอยแยกนะครับ ต้องลองขับลองเทสดูว่ามีเครื่องสะดุดไหมนู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนใหญ่ผมทำให้ลูกค้าไปก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่ ก็ใช้งานได้ดีเกือบทุกคัน ที่ออกไปที่ทำไปจากมือผมไปนะครับ ผมต้องลองเทสลองขับ ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหานะครับ คอยแยกนะครับ ขอจบรีวิวไว้แค่นี้ นะครับผม